อยู่กับดร.มนูญ สิวาภิรมย์รัตน์นะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่นะครับพรรคเศรษฐกิจใหม่ตอนนี้สรุปแล้วก็คืออยู่ซีกรัฐบาลอยู่ใช่ไหมครับ
ครับเราก็สนับสนุนนะครับการขับเคลื่อนนะครับของรัฐบาลนะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับทางพรรคเนี่ยก็พยายามที่จะ ผลักดันนะครับสิ่งที่ มีประโยชน์นะครับกับประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ
อืม ครับ ก็เป็นเสียงสนับสนุนส่วนหนึ่งของรัฐบาลพูดง่ายๆนะ
ครับ
แต่ว่าเศรษฐกิจใหม่เนี่ยเดิมทีเราก็รู้จักว่า6คน
ครับ
แล้วก็มี คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ ครับ
ตัวดร.มนูญพอเข้ามาคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะ
ครับครับ
ตอนนี้ ในส่วนคุณมิ่งขวัญเนี่ยก็ยังอยู่ที่พรรคใช่ไหมยังคุยกันอยู่ยัง
ครับ ครับ
มีกิจกรรมทางการเมืองกันอยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับครับแล้วก็เคารพกันครับก็ท่านมิ่งขวัญ
อืม
ก็เป็นบุคลากรนะครับที่มีความรู้ความสามารถครับแล้วก็เคารพท่านครับคือในแง่ของพรรคเนี่ยเราก็มองว่า
ครับ
สิ่งที่เราพยายามที่จะทำเนี่ยก็คือพยายามขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเอานโยบายของพรรคไปใช้นะครับซึ่ง
อืม
ก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับการที่เราเข้ามานะครับร่วมกับรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถที่จะผลักดันนะครับในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
อืม ซึ่งเป็นนโยบายของพรรคเศรษฐกิจใหม่ตั้งแต่ต้น
ครับครับไปขับเคลื่อนได้
เราไปขับเคลื่อนอะไรบ้างครับในรัฐบาลเอานโยบายของพรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ยคือเน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เข้าไปขับเคลื่อนรัฐบาลดร.มนูญสรุปหน่อยครับว่า พรรคเราไปขับเคลื่อนอะไรได้บ้างภาครัฐเนี่ยเอานโยบายเราไปทำอะไรบ้าง
ครับก็ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างก็จะเป็นเรื่องของอย่างยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ในเรื่องของ การที่จะขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยภาครัฐก็จะค่อนข้างช้า
อืม
นะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราไปขับเคลื่อนนะครับให้ ทุกภาคส่วนของรัฐเนี่ยนะครับ ตระหนักถึงความสำคัญของ ภาคนี้อุตสาหกรรมภาคนี้ว่ามันมีความจำเป็นแล้วนะครับที่เราต้องเร่ง
ครับ
speed นะครับเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราคิดว่ามันช้า นะครับแต่ว่า
อืม
ข้อมูลปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเร็วมากนะครับมันผิดแผนจากที่ทางภาครัฐเนี่ยเคยคิดเอาไว้นะครับแล้วก็ไปผลักดันเนี่ยจนภาครัฐเนี่ยทุกคนเนี่ยยอมรับนะครับแล้วก็เอาตัวอุตสาหกรรมใหม่เนี่ยยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นตัว
ครับ อืม ครับ
New S Curve ของประเทศนะครับก็พยายามผลักดันให้มันเกิดเร็วขึ้นให้ได้นะครับ
อื ม ครับ อืม EV เนี่ยมันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจในยุคใหม่ยังไงฮะ
ครับคือ ต้องยอมรับกันนะครับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันมีการ
ครับ
disrupt นะครับ disruption เนี่ยในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับจากที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยนะครับมันกลายมาเป็นยานยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจไทยเนี่ยมีปัญหา
ครับ อืม
ที่โดน disrupt เนี่ยแล้วไปต่อไม่ได้นะครับอย่างฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ยครับที่ตอนเนี้ยเมืองไทยก็จะเป็นแหล่งผลิตสุดท้ายนะครับแล้วพอ
ครับ
ถูก disrupt มาเป็น ฮาร์ดดิสก์รุ่นใหม่นะครับที่เขาเรียกว่า SSD เนี่ยนะครับก็ไม่มีฐานการผลิตในเมืองไทยอีกแล้วนะครับอย่างจอภาพก็เหมือนกัน
ครับ อืมอืม ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยเราก็ไม่อยากให้เมืองไทยเนี่ยนะครับตกขบวนนะครับกับอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ
ครับ แล้วเราจะทำยังไงครับเพื่อไม่ให้มันตกขบวนเพื่อไม่ให้อุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยมันหายไปจากสารบบแบบ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์หรือไม่สามารถที่จะสานต่อหรือไม่สามารถที่จะพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมอย่างอื่น
ครับ ครับก็ในเรื่องของ การตกขบวนเนี่ยนะครับเราก็ ทำการศึกษามาอย่างมากนะครับแล้วก็ ไปค้นข้อมูลจากต่างประเทศนะครับแล้วเรานำข้อมูลตรงนี้มานำเสนอ นะครับทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับทุกท่านเนี่ยก็พอเห็นข้อมูลปุ๊บก็ตกใจนะครับว่าเอ้ย
ครับ อืมอืม
เราไม่ทันจริงๆนะครับใน
ครับ มันถึงยุคของมันแล้วความจริงมันถึงยุคก่อนหน้านี้แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อืม
ครับ
ครับเศรษฐกิจใหม่ก็เลยเอาแนวนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ EV เนี่ย
ครับ
ไปสะท้อนไปเสนอผ่านการผลักดันของภาครัฐในนามของภาครัฐนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้ฮะ
ครับก็ตอนนี้เนี่ย ภาครัฐก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาตินะครับแล้วก็ปรับเป้าหมายใหม่นะครับให้มันเร็วขึ้นนะครับก็
ครับ อืมอืม
ปี 2035 เนี่ยนะครับก็มีการกำหนดเป้าหมายใหม่นะครับว่า
ครับ
เมืองไทยเนี่ยต้องมีการ ใช้ยานยนต์นะครับผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับ
อืมครับ
แล้วมีอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมอยากพูดถึงก็คือในเรื่องของคือปัจจุบันเนี่ยผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคง นะครับเศรษฐกิจ ชายแดนนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศนะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่เราพยายามผลักดันมาตลอดนะครับก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ครับเศรษฐกิจพิเศษ
นะครับซึ่งตอนนี้ ครับ
ซึ่งความจริงเนี่ยรัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจพิเศษเยอะนะ
ครับ
ตั้งแต่4จุด5จุดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ตอนนี้มันไปถึงไหนยังไงฮะเขาไปผลักดันได้แค่ไหนยังไง
คือตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็เริ่มชะลอลงไปนะครับตอนนี้เนี่ย
ครับ
ที่ผลักดันกันเต็มที่ก็มีเฉพาะ EEC นะครับแต่เรามองว่าทางพรรคมองว่ามันไม่พอนะครับเพราะว่ามันก็จะกลายเป็นไปกระจุกอยู่ทางภาคตะวันออกนะครับ
อืม ครับ อืม
เราก็คิดว่า ภาคอื่นเนี่ยก็มีศักยภาพนะครับแล้วมันเป็นกระจายความเจริญนะครับอย่างตอนนี้นะครับเราทางผมเนี่ยก็ร่วมกับนะครับพรรคสสนะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลในพื้นที่ภาคเหนือ
ครับ ครับ
นะครับภาคอื่นๆด้วยนะครับทั้งภาคตะวันตกภาคใต้นะครับผลักดันเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างภาคเหนือเนี่ยนะครับมีเริ่มเป็นรูปธรรมนะครับเราจะมีการออก เตรียมกฎหมายออกพระราชบัญญัติขึ้นมาคล้ายๆ
ครับ
EC นะครับเพื่อผลักดันให้
อืม อยู่ตรงไหนครับภาคเหนือเนี่ย
ล้านนาครับตรงนี้เราจะเป็นตรงล้านนานะครับก็จะมี
ล้านนา
ครับก็จะเป็นภาคเหนือตอนบนนะครับ
ครับ อืม
ต่อมาตอนล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะพัฒนาให้มันเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับให้สำเร็จเพราะว่าตรงนี้แต่ละภาคแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่น
ครับ
นะครับมีข้อได้เปรียบที่ต่างกันนะครับอันนี้เนี่ยก็พยายามผลักดันซึ่งเราก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะช่วยประเทศได้จริงๆนะครับ
อืม ครับ ครับ ก็นอกเหนือจาก EC ก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกแล้วเราก็จะไปเหนือแล้ว
ครับ
นะฮะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเหมือนกันนะจากเหนือไปไหนฮะ
ก็จะมีไปทางภาคตะวันตกนะครับพวกทางคืออย่างหนึ่งนะครับก็คือที่เราต้องยอมรับกันว่าการค้าขายชายแดนของประเทศเนี่ย
ครับ อืม
มีมูลค่าสูงมาก
ครับ
นะครับทั้งด้านที่ติดกับประเทศพม่าเมียนมานะครับทั้งทางด้านติดกับลาวนะครับติดกับเขมรนะครับ
อืม ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ย การค้าเหล่านี้ประเทศไทยได้ดุลได้เปรียบมาตลอดนะครับ
อืมครับ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็น แหล่งรายได้หลักนะครับของประเทศนะครับการค้าขายผ่านชายแดนพวกนี้นะครับมีเป็นแสนแสนล้านนะครับเป็นการค้าขายที่มหาศาลนะครับแล้วก็ประเทศไทยได้ดุลการค้ามาตลอดนะครับฉะนั้นเนี่ย
ครับอืม อืม ครับอืม
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็สินค้าไทยเนี่ยนะครับก็ได้มาตรฐานมีมาตรฐานนะครับส่งออกไปประเทศเหล่านี้นะครับก็ทุกคนก็อยากซื้อนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีการพัฒนานะครับในทั้งในเรื่องของจุดนะครับ
ครับ
เปลี่ยนถ่ายสินค้าถ้ามาอยู่ฝั่งไทยเนี่ยนะครับมันก็จะสร้าง มูลเศรษฐกิจนะครับสร้างจ้างงานได้เพิ่มขึ้นครับ
ครับ ครับก็เป็นเรื่องของการค้าขายชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะ
ครับ ครับ
สุดท้ายท่านดรมนูญฮะ พรรคเศรษฐกิจใหม่เมื่อชูนโยบายเศรษฐกิจเป็นสัญลักษณ์ที่ประชาชนเวลามองเข้ามาที่พรรคเศรษฐกิจใหม่ก็จะมองเรื่องเศรษฐกิจแล้วท่าน
ครับ
ยกตัวอย่าง2กรณีก็คือ EV กับเรื่องของ
ครับ
EC นะฮะที่จะขยายไปจังหวัดอื่น
ครับ ครับ
แสดงว่าเศรษฐกิจใหม่เดินมาถูกทางแล้วใช่ไหมครับเรื่องนโยบาย
ครับ ครับ
ครั้งหน้าเราก็ยังจะยงอยู่เพื่อที่จะนำแนวนโยบายนี้ไปเสนอประชาชนสู้ศึกเลือกตั้งข้างหน้าด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับเพราะผมคิดว่าตอนนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยก็ลำบากนะครับกับเศรษฐกิจนะครับกับโควิดนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็ ต้องการนะครับที่จะ เห็นแสงสว่างนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมีความเจริญก้าวหน้านะครับฉะนั้นเนี่ยประเด็นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการนะครับ
ครับ ครับ นะฮะนี่ก็คือจุดเด่นนะฮะแล้วก็นำมาสรุปนะฮะภายในเวลาอันจำกัดของพรรคเศรษฐกิจใหม่นะครับภายใต้การนำของหัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับดร.มนูญนะครับชื่ออาจจะยังไม่คุ้นนะแต่ว่านับจากนี้ไปคอการเมืองดีก็คงจะจำได้แล้วล่ะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณนะฮะ
ครับ